สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ค่ะ เมื่อถึงเดือนธันวาคม เราคิดถึงคริสต์มาสค่ะ และคริสต์มาสเราคิดถึงความรักของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ที่มาเกิดเพื่อเราทั้งหลาย ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 ได้มีการพยากรณ์ถึงพระเยซูผู้เสด็จมาค่ะ พระคริสตธรรมคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช ให้เราอธิษฐานสรรเสริญยกย่องพระองค์สำหรับคำพยากรณ์ที่เป็นจริงเมื่อพระเยซูคริสต์มาเกิดในโลกนี้ และคำพยากรณ์นี้ได้ยืนยันว่าพระเจ้าที่เรากำลังเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และพระองค์เองนั้นเป็นผู้ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น ยกย่องพระเจ้าด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานสรรเสริญยกย่องพระเยซูคริสต์ด้วยกันค่ะ พระองค์คือพระเมสสิยาที่เสด็จมาเพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอด และพระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขน และพระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นจากความตาย เพื่อทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับชีวิตนิรันดร์ ยกย่องพระเยซูผู้ซึ่งมาแล้วตามคำพยากรณ์ ให้เราสรรเสริญพระเยซูพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์ทรงเต็มด้วยการอัศจรรย์และฤทธิอำนาจต่างๆมากมาย ช่วยกู้เราหลายต่อหลายครั้ง ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยเหลือของพระเจ้า และเชื่อว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก อธิษฐานขอที่เราจะเห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานวิงวอนขอพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์มีอำนาจในการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ ในวันนี้หากเราบาดเจ็บในเรื่องใด ขอฤทธิเดชของพระเจ้าเยียวยารักษาชีวิตของเรา ให้เราขอพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์อำนาจในการอภัยความผิดบาปและชำระเราให้สะอาดได้ในวันนี้หากเรามีความบาปที่ซ่อนอยู่ภายในทั้งความคิดคำพูดและการกระทำที่ผิดพลาดอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าขอฤทธิเดชของพระองค์ชำระเราให้สะอาดและสร้างเราขึ้นมาใหม่ อธิษฐานขอพระเยซูพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เยียวยารักษาคนที่เจ็บป่วยในเวลานี้ทั้งญาติพี่น้องของเราคนในคริสตจักรของพระเจ้าและทุกคนที่เรารู้จักขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในร่างกายของเขาอธิษฐานเพื่อเขาทั้งหลายด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานขอต่อพระเยซูพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทำการอัศจรรย์เหนือสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในเวลานี้ขอพระเจ้าปกป้องคนมากมายให้พ้นจากการติดเชื้อขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษาผู้ที่ติดเชื้อให้หายเป็นปกติอธิษฐานเผื่อสถานการณ์นี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานขอพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในชีวิตของเรา ขอให้เราได้รับการปรึกษาอย่างอัศจรรย์ทุกครั้งที่เราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระวจนะคำของพระองค์ชี้แนะแนวทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้กับตัวเรา ครัวเรือนของเราและคริสตจักรของพระเจ้า อธิษฐานด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อในครอบครัวและคริสตจักรของพระเจ้า ที่จะรักการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันไม่ได้ขาด ให้เขาเลือกที่จะฟังคำปรึกษาของพระเจ้าที่ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ มากกว่าทัศนคติและคำปรึกษาของโลกนี้ที่ไม่มีพระเจ้าครอบครอง อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ พระเยซูทรงเป็นองค์สันติราช เมื่อพระเยซูคริสต์มาเกิดในโลกนี้ สันติสุขจะมีอยู่ท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง เพราะพระองค์ทรงโปรดปรานมนุษย์ทุกคนในโลก ให้เราอธิษฐานขอสันติสุขของพระเจ้ามายังแผ่นดินที่เราอยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ช่วงคริสต์มาสนี้ คนมากมายจะได้รับสันติสุขที่มาจากพระเยซูคริสต์ เราอธิษฐานขอสันติสุขจากองค์สันติราช ปกป้องหัวใจของครอบครัวผู้เชื่อทุกคนที่กำลังมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจที่กำลังเป็นไป ขอให้เขาไว้วางใจพระเจ้า ขอให้เขาแสวงหาพระองค์มากยิ่งขึ้น และขอให้เขาได้เห็นถึงทางออกที่พระเจ้าจะประทานให้กับเขา เพื่อเขาจะมีสันติสุขได้อย่างแท้จริง อธิษฐานด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานขอสันติสุขที่มาจากองค์สันติราชจะเกิดขึ้นในหัวใจของทุกมือที่ได้ตัดสินใจหยิบยื่นช่วยเหลือคนที่ขัดสนและยากจนในช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ขอทุกมือที่ได้ช่วยเหลือผู้คนไม่ขาดการอวยพรของพระเจ้า และขอให้ทุกมือนั้นที่มีกำลังในการช่วยเหลือจะตัดสินใจช่วยเหลือคนที่อยู่ตรงหน้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราที่จะนำสันติสุขขององค์สันติราชไปถึงผู้คนมากมาย ทั้งคนที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนในที่ทำงาน ในสถาบันการศึกษาและเพื่อนบ้านของเรา เขาจะได้รู้จักพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นสันติสุขที่แท้จริง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำให้ทุกทางในการประกาศพระนามของพระเจ้าจะเกิดผลในช่วงคริสต์มาส ทั้งคำเทศนา บทเพลงคริสต์มาส คำพยานชีวิต และใบปลิว จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง และเขาจะรู้จักพระเยซู พระเจ้าแห่งสันติสุขที่แท้จริง อธิษฐานด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศคริสต์มาสของคริสตจักรค่ะ ที่แรกนะคะ คือชุมชนรอบๆคริสตจักรของเรา เราจะใช้รูปแบบของการประกาศออนไลน์ค่ะ ขอพระเจ้าทรงนำให้ระบบไม่มีปัญหา และผู้คนมากมายจะเข้ามาฟังในระบบออนไลน์นี้ และเขาจะได้รู้จักพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ให้เราอธิษฐานเผื่อทีมงานในการทำงานเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจการประกาศคริสต์มาสที่อำเภอพร้าวจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ ข้าพเจ้านำให้การประกาศนี้จะเกิดผลอย่างมากมาย ชาวบ้านที่ชุมชนนั้นจะรู้จักพระเยซูคริสต์องค์สันติราช และขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ทุกคนที่ตัดสินใจเชื่อพระองค์ ความเชื่อจะไม่ล้มเหลวลงเลย แต่เขาจะติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเขา อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศคริสต์มาสที่คริสตจักรสายธารรักอำเภอแม่ริมนะคะ ขอพระเจ้าเมตตาที่คนในชุมชนจะได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์และเขาจะได้รู้จักพระองค์ผู้ทรงพระชนม์อยู่ ขอพระเจ้าเสริมกำลังครูเยและผู้เชื่อในคริสตจักรทำงานด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเกิดผลอย่างมากมาย ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศคริสต์มาสกับผู้ต้องขังค่ะ ที่เรือนจำกลางชาย ทัณฑสถานหญิง ศูนย์ฝึกเยาวชนชายและหญิง ขอฤทธิเดชของพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในรูปแบบการประกาศทางออนไลน์ เพื่อผู้ต้องขังในนั้นทุกคนจะได้รับเสรีภาพที่แท้จริงในพระเยซูคริสต์และเขาจะได้สันติสุขที่มาจากพระองค์ อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศคริสต์มาสผ่านรายการวิทยุของคริสตจักรค่ะ ขอให้เนื้อหาของรายการแตะต้องหัวใจคนที่ได้ยินได้ฟัง และเขาจะมีโอกาสได้รู้จักพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์และองค์สันติราชในชีวิตของเขาค่ะ อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศคริสต์มาสที่คริสตจักรร่มพระคุณค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะหลั่งไหลไปยังผู้คนที่อยู่ในชุมชนแม่แก้ดและคนที่นั่นจะรู้จักพระเยซูองค์สันติราชที่แท้จริง อธิษฐานเผื่อการประกาศนี้ด้วยกันค่ะ เราอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าจะมีผู้เชื่อเกิดขึ้นอย่างมากมายในการประกาศคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง เพราะเมื่อข่าวประเสริฐประกาศไปที่ใดความรอดจะเกิดขึ้นที่นั่น ให้เราอธิษฐานเผื่อทุกคนที่ได้เชื่อวางใจในพระเจ้า จะได้รับการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณจากผู้รับใช้ของพระเจ้า และจากสมาชิกทุกคนที่ปรารถนาจะเลี้ยงดูพวกเขา อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราอธิษฐานเผื่อการติดตามผลของคริสตจักรค่ะ ขอพระเจ้าทรงนำให้การทำบทเรียนผ่านทาง YouTube ประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้านำให้มีผู้คนมากมายถวายตัวของเขาในการที่อยากจะเป็นผู้เลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณ ในการที่จะนำผู้เชื่อใหม่นั้นให้ติดตามพระเจ้า อธิษฐานเผื่อภารกิจนี้ด้วยกันค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ให้เราได้ฐานเผื่อประเทศไทยของเราด้วยกันค่ะ ขอพระเยซูผู้ซึ่งเป็นองค์สันติราชจะประทานสันติภาพให้กับประเทศที่เราอยู่ ขอพระเจ้าทรงทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ได้รับการคลี่คลายโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอให้ผู้คนเต็มไปด้วยการเห็นแก่ประโยชน์ของกันและกัน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ และให้เราอธิษฐานเผื่อสันติภาพของพระเยซูคริสต์จะลงมาเหนือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศของเราในเวลานี้ ทั้งปัญหาด้านยาเสพติด ปัญหาเรื่องของบาปทางเพศ ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชัน ปัญหาเรื่องของการอาชญากรรมและฆาตกรรมต่างๆ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ผู้คนมากมายจะได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า และหัวใจของเขาจะอ่อนโยนลง และเต็มไปด้วยความรักที่เกิดขึ้นให้แก่กันและกันในสังคมที่เราอยู่ อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา ข้าพงศ์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ค่ำคืนนี้มีโอกาสได้อธิษฐานวิงวอนขอต่อพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคนที่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยหัวใจของเขา และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทุกคำอธิษฐานร้องทูลของเหล่าข้าพงศ์ทั้งหลายจะได้ยินถึงพระกันของพระองค์ และมั่นใจว่าพระองค์จะทรงตอบในวาระและเวลาที่เหมาะสม ขอให้คริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะดื่มด่ำในความรักของพระเจ้า และซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ทางพระเยซูคริสต์พระบุตรที่ได้มาแล้วตามคำพยากรณ์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราช พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และทรงเป็นพระบิดานิรันดร์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่พระองค์จะทรงเป็นจริงในชีวิตของเหล่าข้าพระองค์ทั้งหลาย และเหล่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หยุดในการนำพระนามนี้ไปถึงผู้คนมากมาย ขอการอวยพรมายังทุกคนที่ได้อธิษฐานต่อพระองค์ จึงขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ